เรียนอาจารย์ที่เคารพครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโครงงาน การพัฒนาต้นแบบวัตถุ ระเบิดแสวงเครื่องจากโดรนครับ ครับรายชื่อของนักเรียนนายร้อยครับ จะมีสองกองวิชาซึ่งเป็นกองวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภาคภาษาอังกฤษและ วิศวกรรมเครื่องกลครับ ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งอาจารย์ กองเครื่องกลและกองเคมี รวมถึงอาจารย์พิเศษครับ ต่อไปเป็น background of study ครับ ก็ในปัจจุบันครับมีการนำโดรนเข้ามาร่วมใน สงครามสมัยใหม่ครับ ซึ่งหลักๆเลยใช้สองประเภทก็คือแบบโดรนคามิกาเซ่หรือว่าระเบิดไปพร้อมกับโดรนเลย หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการทิ้งระเบิดจากโดรนครับลงมาสู่พื้น โดยหลักๆจะเริ่มต้น ที่เห็นได้ชัดก็คือสงครามรัสเซียยูเครนครับ สงคราม เมียนมาหรือสงครามพม่าครับ ซึ่งคล้ายๆกับเป็นสงครามกลางเมืองของเขา แล้วก็ ล่าสุดก็จะเป็นสงครามไทยกัมพูชาครับบริเวณชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ต่อไป ครับวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อ พัฒนา เพื่อออกแบบ เคสที่สามารถบรรจุระเบิดและทิ้งลงสู่เป้าหมายครับ แล้วก็ศึกษา การจุดชนวนโดยใช้ไฟฟ้า
ก็อันนี้เดี๋ยวจะใส่เป็นภาพรวมคร่าวๆแบบที่อาจารย์แนนบอก ว่านี่นะ
อันนี้คือ experimental method ใช่ป่ะ ที่จะแบบสองอันถูกต้องป่ะอ่ะโอเค
ครับ ครับ
นี่ได้คุยกับเพื่อนบ้างหรือเปล่า
มันสไลด์มันไม่เหมือนเดิมครับอาจารย์
น่าจะไปห้องน้ำมั้ง
ครับนี่ก็จะเป็น ในส่วนของกองวิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ที่จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบการออกแบบตัวของเคสระเบิดนะครับ เราก็จะ รับฟังความคิดเห็นจากวิทเทคนะครับว่าคุณต้องการแบบไหน ต้องการให้เคสเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนเพื่อที่จะใส่วงจรเข้าไปให้มันเหมาะสมกัน ก็คือเราจะสามารถดัดแปลงได้ on time ก็คือตลอดเวลาโดยใช้โปรแกรม SolidWorks จากทางที่กองวิศวกรรมเครื่องกลได้ศึกษาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไม่ว่า วิทเทคจะต้องการรูปร่างแบบไหน หรือต้องการให้ปรับแก้แบบไหนแล้วก็ปรับแก้ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง โดยใช้ SolidWorks ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปวิดีโอเป็นภาพรวมคร่าวๆเมื่อเราดูรอบๆตัวเคสนะครับ ครับก็การที่เราต้องใช้โปรแกรม SolidWorks ในการออกแบบตัวเคสเนี่ยเพื่อให้เราได้เห็นมุมมองสามมิติให้คล้ายกับของจริงมากที่สุดก่อนที่เราจะ ใช้การลงทุนของจริงในการผลิตวัสดุออกมาทำเลย และนำไปทดลองเลยครับเป็นการประหยัดต้นทุนและเป็นการให้เราได้เห็นภาพ ตัววัตถุจริง ๆ ก่อนที่เราจะนำไปทดลองจริงด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไดอะแกรมที่แสดง การดำเนินการของวงจรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ทำเป็นในกรณีที่1ครับ ซึ่งกรณีที่1คือกรณีที่จุดระเบิดไม่ติดครับ สิ่งแรกคือเราจะมีแบตเตอรี่อยู่ 2 ชนิดนะครับ คือแบตเตอรี่ 12 โวลต์กับ 9 โวลต์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ยจะใช้ในการจ่ายพลังงานให้กับบอร์ด แล้วก็ timer ครับ ตามลูกศร ไฟเข้าข่ายครับ เมื่อ Arduino Wi-Fi ทำงาน disconnect และ timer relay กดสวิตช์ on เรียบร้อยปุ๊บ ตัวโหลดก็จะถูกจ่ายไปที่ตัวหลักรีเลย์ครับ ส่งต่อไปที่ Arduino Nano ครับ ทำให้ตัวเนี้ย จะส่งต่อไปที่ตัวเรดาร์ทำงานแบบอัตโนมัติครับ เมื่อตัวคลื่นอัลตราโซนิก สามารถ detect วัตถุได้ หรือว่าสามารถ detect พื้นได้ปุ๊บ ตัวข้อมูลก็ถูกส่งกลับมาที่ตัว Arduino Nano ครับ ส่งผลให้ตัว Arduino Nano ส่งข้อมูลไปที่ตัวรีเลย์เพื่อที่จะเปิดทิศทางไฟให้แบตเตอรี่ 9 โวลต์มาจุดเชื้อไฟฟ้าต่อ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ตัว Arduino Wi-Fi ครับยังติดการ connect Wi-Fi อยู่ และตัวสวิตช์ยังไม่ถูกกด จะเห็นว่าโหลดจะไม่ถูกส่งต่อไปที่รีเลย์และไม่ถูกส่งต่อไปที่ Arduino Nano อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ 3 ครับ ซึ่ง ตัว Wi-Fi connect อยู่ แต่ว่าเราเปิดโหลด ก็ในเมื่อตัว Arduino Nano Arduino Wi-Fi เนี่ยยังไม่เปิดโหลดปุ๊บไม่ทำให้ทิศทางไฟไม่เปิด โหลดก็จะไม่สามารถไปต่อได้ อยู่นู่น อันนี้ก็ แบบเดียวกัน อันนี้เป็นภาพรวมของตัวไดอะแกรมเมื่อสักครู่ครับเราสรุปเป็นตารางเพื่อจะได้เห็นว่าการทำงานแต่ละแบบมันส่งผลยังไงบ้างนะครับ โดยเราสามารถ นำมาเปรียบเทียบได้ครับ ซึ่งแบบแรกที่เราทำก็จะเป็นการที่ จุดระเบิดสำเร็จครับ อันนี้เป็นตัว timer ครับ กับการทำงาน
บอกพูดอันไหนฟังก์ชันไหน อันนี้เพชรจะอธิบายว่าอะไร
อันนี้เปิดคลิปอ่ะ
ต้องพูดตอนคลิปเปิดเลยนะไม่คลิปเปิดพูดอะไร ต้องพูดไหมพูดเองได้ไหม
ในกรณีที่สี่นะครับ
อันนี้คือ
timer เปิด output เปิด Wi-Fi disconnect
ก็ประกาศว่ากรณีที่ครับ
ระเบิดทำงานครับ
เออ
ก็ประกาศ
Disconnect Wi-Fi อันเก่าเสีย
ต้องบอกว่า
เงื่อนไขที่หนึ่ง
อันนี้คือเงื่อนไขแบบไหนเนาะต้อง
timer
อันนี้คือ
บอกนำนิดนึง
ต้อง
ครูว่าอาจต้องพูดเองนะไม่ต้องใช้เสียงในคลิปก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาเราพูดเองไปเลย
ครับ
อันนี้เงื่อนไขที่สองครับไม่เปิดสัญญาณไม่เปิด Wi-Fi แล้วก็ไม่กดปุ่มสวิตช์
ไม่ต้องWi-Fi Connect หรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่ไม่เปิด Wi-Fi
ครับ Wi-Fi Connect
อันนี้ผมเรียงใหม่เอาที่จุติไปแล้วไป
นะ อ๋อ อย่างงงอย่าง งง
Wi-Fi Connect ถูกปะ
ครับ Wi-Fi Connect ครับ
เออ
อธิบาย
อันนี้เป็น ถ้า timer หมดเวลาครับ จะ disconnect อัตโนมัติ
ครับ condition ใส่
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับใส่ไปเลยนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวก่อนผู้กองพูดนิดนึงแล้วก็ benefit เลย
ยัง
แต่ยังไม่ได้พูดว่าจะสรุปยังไง
เรื่อง
คุณตั้งกี่นาทีแล้วคะ
อ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้7 นาที 50 วิครับ
ครับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับคาดว่าจะสามารถนำไปประยุกต์กับ ในวิจัยของเพื่อนได้ครับเช่นในกลุ่มของเพื่อนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโดรนเหมือนกันจะเป็นเรื่อง แยกสเปกตรัมครับ ที่ใช้กล้องสเปกตรัมติดกับโดรนครับซึ่งจะทำให้ขีดความสามารถใน การ ตรวจพบเป้าหมายและการทิ้งระเบิดของ วิจัยของเราได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับ รวมถึงในการพัฒนาครับถ้าเราทำ จากที่เราใช้ โทรศัพท์เนี่ยปล่อยอินเทอร์เน็ตมาแล้วเชื่อม แล้วให้ตัวระเบิดเนี่ยเชื่อมต่อมันก็ดีครับแต่ว่าระยะมันอาจจะดูน้อยแล้วก็ความปลอดภัยก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเราทำเป็นแบบใช้เราเตอร์ปล่อยสัญญาณให้มันครอบคลุมเลยอย่างนี้แล้วเวลาโดรนบินออกไปแล้วก็ตัดสัญญาณเน็ตเลยอย่างนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจครับ สุดท้ายคือ เป็น
อันนี้ข้อเสนอ
ครับเป็นระเบิดเจาะเกราะครับเป็นผลการทดลองระเบิดเจาะเกราะที่ได้ไปทดสอบที่ กรมรบพิเศษมาครับ ก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถ ประยุกต์ให้มันติดกับหัวรบที่เป็นแบบเจาะเกราะได้ครับ
9 นาที 15 วินาที
โอเค แต่นิดนึงเมื่อกี้ผมว่ามันไม่ใช่อันนั้นเป็นข้อเสนอแนะไหมอะสิ่งที่โดราชาพูดอะถ้า effect benefit ก็คือจะต้องบอกว่าเราสามารถจะเอาไประเบิดเนี้ยไปใช้กับโดรนแล้วปล่อยมาให้มันแตกกลางอากาศได้อะไรแบบนี้อันนั้นคือ expect สิ่งที่จะได้รับมากกว่าแต่ที่บอกว่าจะไปใช้ร่วมกับอะไรนะ Spectrum แล้วที่บอกว่าจะไปทำเนี้ยมันคือข้อที่แบบเหมือนจะขยายผลมากกว่า ข้อเสนอแนะมากกว่า
ก็คือเป็น suggestion
เป็นอะไรอ่ะเป็น suggestion มากกว่านั้นนะ แต่
A
ถูกไหม suggestion มากกว่าแต่ถ้า benefit จริงๆก็คือสามารถจะไปยุกใช้ทิ้งจากโดรนแล้วให้มันแบบแตกที่ระยะสูงขึ้นหรือแตกกลางอากาศอะไรอย่างอันนั้นคือ
to be adapted.
benefit มากกว่า แต่ผมว่าอันเนี้ยไม่ต้องพูดก็ได้นะไอเนี่ยรูปที่เรามันเป็นรูปของ
อาจารย์กำลัง
ไม่
อันสุดท้ายครับ
อืม อันนี้อาจารย์ก่อนนะอ่ะพี่ลิศคอมเมนต์ก่อนก็ได้ค่ะจะได้ไม่เหนียวให้พี่ลิศคอมเมนต์
อันที่มันตั้งแต่มาแรงตั้งแต่นิดนึง คือจริงๆผมว่าก็โอเคแล้วล่ะแต่เดี๋ยวคุณจะต้องไปหา keyword แล้วพยายามพูดภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะแล้วก็ไอ้เงื่อนไขเราคงต้องเรียนให้มันดีๆนิดนึง
ก็คือต้องให้เข้าใจมันใช่ไหม
ก็แต่ว่าจริงก็พอได้พอภาพรวมมันออกมาแบบนี้มันก็ดูพอดูโครงมันโอเคอะรู้ว่าเราทำอะไรอะผมก็โอเคแล้วล่ะแต่ว่าจริงๆอยากให้สรุปอีกนิดนึงก็คืออย่างของเครื่องกลนะสรุปว่าคอนเทนเนอร์ที่เราใช้คือ คอนเทนเนอร์เดี๋ยวถามนิดนึงแล้วที่เขาถามว่าเรามีการเอาคอนเทนเนอร์นี้ไปปล่อยหรือยัง เราเคยได้ปล่อยคอนเทนเนอร์หรือยัง
เคยแต่ปล่อยลงในผ้าใบ
ตัวคอนเทนเนอร์
นะครับ
ที่เราไปปล่อยวันที่โดรนนั่นนะใช่คอนเทนเนอร์อันนี้ป่ะใช่คอนเทนเนอร์อันนี้ป่ะที่เราไปปล่อยวันที่
ใช่ครับเป็น
ใช่ป่ะ
ดีแล้ว
เราได้ลองปล่อยแล้วถูกต้องป่ะคอนเทนเนอร์ที่เราใช้สรุปนิดนึงว่าวัสดุคืออะไร
ครับ
แล้วก็ ไซส์น่าจะบอกไซส์จริงๆอาจจะบอกในรูปก็ได้เนาะ
ครับเดี๋ยวผมลืมด้วยครับเดี๋ยวผมเอาแฟน
เออ วัสดุอะไรแล้วก็ไซส์อะไรแล้วก็อาจจะต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆที่เราทำเนี่ยมันเป็น
เดี๋ยว
บรรจุวัตถุระเบิดได้ขนาดเท่าไหร่เนาะแล้วก็คือโดยชาพูดผมก็โอเคละที่บอกว่าตอนนี้โดรนมันเอามาใช้ก็คือโดรนถูกเอามาใช้ในการคามิกาเซ่แบบ drop ระเบิดถูกไหมแต่อาจจะต้องเน้นนิดนึงว่าระเบิดที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็น improvised explosive เป็นระเบิดแสวงเครื่องเราก็เลยต้องสร้างระบบจุดอะไรอย่างเงี้ยเอง อย่างอื่นผมก็โอเคก็จะมี conclude เดี๋ยวต้องช่วยกันนิดนึงกับข้อเสนอแนะกับ benefit กับข้อเสนอแนะแหละที่ผมรู้สึกว่ามันอยากให้ตรงนิดนึง
เจเจ จบแล้ว
มีเวลาวันจันทร์อีกวันหนึ่ง
แล้ว conclusion ที่ต้องใส่
conclude มันต้องตรงตามวัตถุประสงค์อาจจะลองใส่ดูไหมหรือไม่ให้อาจารย์พนมวันคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวนั้นไปเลยจะได้พูดเข้าปากเขาเวลานั้นเป็นวันจันทร์
ต้องเกี่ยวกับระเบิดแสวงเครื่อง
conclude มันจะต้องตรงกับวัตถุประสงค์อะเราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ยังไง
เพื่อออกแบบ เคสที่บรรจุระเบิดและ
เราก็บอกว่าเราออกแบบได้ <laughs> ก็บอกว่าเราออกแบบได้ถูกไหม
เออ
แนนคอมเมนต์ไหม
ก็ตรง เหมือนตรง background ค่ะพอตอนแรกที่ริวพูดเหมือนตอนช่วงเช้าอ่ะริวจะพูดด้วยว่าการใช้โดรนทิ้งระเบิดจากโดรนมันเหมือนเป็นการเราจะไม่ต้องใช้คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอพูดเพิ่มมาด้วยเหมือนที่เราพูดเมื่อเช้านะคะตรงที่เป็นสรุปของเมื่อเช้าอ่ะตรงนั้นก็ดีแล้วก็ตรงประโยชน์อะค่ะ ก็อาจจะพูดว่าเหมือนเราสามารถนำความรู้จากตรงเนี้ยไป ใช่ไปพัฒนาการทิ้งระเบิดโดยที่ไม่ต้องใช้คน
พัฒนาหน่วย อ่า
เหมือนเราพัฒนาเนี้ยมาเพื่อก็คือลดการสูญเสียจากคนถูกไหม อะไรประมาณนี้ อืมคิดว่ามี อ๋อแล้วก็ตรง รูปที่เป็นวิดีโออะค่ะก็คือเราจะใส่ครบทั้ง5 condition ไหมคะ
อ๋อ
หรือว่าใส่แค่ที่จุด
ใส่
เดียว
ไว้แต่
ใส่แต่ไม่เปิด
ใส่ไว้แต่ไม่เปิดได้ครับ ให้เห็นว่าครับ
ถ้าผม ผมขอออกความเห็นนะครับถ้าใส่ไว้โดยไม่เปิดผมว่าเอาออกดีกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้น
แล้วถ้าเขาก็จะถามครับผมว่า ใส่ไว้ไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะ
ความ ยาวของแต่ละคลิปประมาณเท่าไหร่ยาวไหมคะ
ใช่ครับความยาวมันจะยาว ยาวเพราะว่าคลิปมันแต่ละคลิปมันจะประมาณ1 นาทีครับ
ประมาณ1 นาที
มีอยู่ 5คลิปก็5 นาที
หรือว่าเรายกตัวอย่างนะครับว่า คลิปที่ทำงานระเบิดคลิปหนึ่งคลิปที่ไม่ระเบิดหนึ่งคลิปอะไรเงี้ย
เออเอาแค่ติดกับไม่ติด เอาแค่ติดกับไม่ติดนั่นแหละ
ครับ
ครับ
พอละ เอาติดกับไม่ติดอะพอละ
พอเราบอกว่า ติดเนี่ยมันทำงานอะไรบ้างเงื่อนไขยังไงแล้วไอ้ที่ไม่ติดอ่ะ
เออมีตัวอย่าง
คือ ถ้าวงจรหายไปสักหนึ่งวงจรหรือว่าอะไรมันก็จะไม่ทำงานเลยผมว่ายกตัวอย่างอย่างนี้ให้คนพูดน่าจะดีกว่า
อืม
โอเค
เดี๋ยว
เจ เจเปิดไลน์หน่อยลูกเปิดเข้าไลน์กลุ่มโปรเจกต์ อันแรกเนี่ยที่อาจารย์ส่งให้ใน Facebook กันนะเอออันนั้นแหละอันเนี้ย ผมเปิดขึ้นมาตรง background อ่ะคือครูคิดว่าที่วันนั้นเนี่ยที่คอมเมนต์เนี่ยที่กรรมการเขาคอมเมนต์ว่าปัจจุบันน่ะทบไทยเราอ่ะใช้ หัวชนวนแบบไหน อันนี้มันคือกระทบแตกใช่ไหมเป็น Impact
ครับ
เราก็สามารถเกริ่นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือของทบไทยอ่ะที่ใช้ส่วนใหญ่อ่ะก็จะเป็น Impact Fuse นึกออกไหมคะคือเราต้องพูด Impact Fuse ก่อน แล้วแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นฟิวส์อีกแบบหนึ่งที่ เราไม่ใช้การกระแทกใช่ไหมคะ แต่ใช้เป็น electric ก็คือใช้ระบบไฟฟ้า เพื่อว่าอะไร เพื่อมาตอบโจทย์ภาพอีกภาพหนึ่งเจเปิดภาพอีกภาพหนึ่งที่อาจารย์ส่งให้
อ๋อ
มาตอบโจทย์เนี่ย กรณีที่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมคะ เขามีใช้ตะข่ายเนี่ย อันเนี้ยถ้าใช้ตะข่ายเนี่ย ถ้าเป็นหัวกระทบแตกมันไม่ได้ละ
อืม
มันจะต้องใช้เป็นฟิวส์ ที่เป็น electric fuse อะค่ะ เข้าใจความหมายไหมว่า
อ๋อ
คือเหมือนเราจะต้องโยงมาก่อนว่ายูเครนรัสเซีย เมียนมา เขาใช้โดรนนะแล้วของไทยเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เนี่ยมี Cambodia กับ ประเทศไทยเนี่ยนะมีปัญหากันอยู่เนี่ยก็มีการใช้โดรน ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ที่เห็นนะคะในข่าวก็จะเป็นคลิป Facebook เมื่อกี้ค่ะบอกว่าอันนั้นเป็นตัวอย่างภาพของที่ การใช้โดรนสู้กันระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยแต่หัวเนี่ยชนวนนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบ Impact Fuse ใช้คำว่า Impact Fuse ก็ได้ นะคะ แต่ว่าเนื่องจาก ตอนนี้จะมีเรื่องของการ anti drone ส่วนหนึ่งก็คือเขาจะใช้ตะข่ายเนาะตะข่ายหรืออะไรเงี้ยดักโดรนนะคะดังนั้นงานวิจัยเนี้ยก็จะเป็นงานวิจัยหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะใช้ตะข่ายเนี่ยค่ะคุมพื้นที่ที่เป็นยุทธบริเวณของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้อันเนี้ยเข้าไปพื้นที่ได้ ได้ไหมอาจารย์ว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า
ได้ งั้นพูดต่อไทยกัมพูชาได้ไหมครับ
ใช่ค่ะไทยกัมพูชาว่าปัจจุบันพอลูกพูดไทยกัมพูชาปุ๊บใช่ไหมลูกก็บอกว่าปัจจุบันเนี้ยจากคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าที่เราใช้ในของทบไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
เพราะว่า
Impact Fuse ที่ใช้กับโดรน นะคะก็คือ Impact Fuse อ่ะ ที่ใช้กับโดรนตอนนี้เราใช้เป็น Impact Fuse นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็จะได้ยินข่าวเหมือนกันว่าทางฝั่งตรงข้ามอ่ะก็จะใช้ตะข่ายนะคะเป็นตัวดักโดรนเนี่ยเขาจะเรียก anti drone อีกแบบนึงอ่ะแบบบ้านๆเลยแบบเนี้ย เราก็จะแก้ปัญหาโดยการใช้ electric fuse อะค่ะมาแก้ปัญหาตรงนี้อาจารย์ว่าอย่างเงี้ยมันจะดูเห็นความสำคัญของงานวิจัยของคุณมากขึ้น
ก็แบบว่า พูดเสร็จก็บอกว่าในปัจจุบัน มีการใช้ส่วนมากใช้เป็น Impact Fuse ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในทบเรานะทบไทยเราตอนนี้จะเป็นส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น Impact Fuse แต่ปัญหาของ Impact Fuse คือ เนี่ยจากภาพ
มันกระแทกเนาะ
ค่ะก็คือถ้าเจอตะข่ายเนี่ยระบบของ Impact มันกระแทกไม่ได้ เป็น initiate โดยการกระแทกมันไม่ได้ โอเคไหมคะได้ไหมคะลูก อาจารย์ว่าอันนี้น่าจะทำให้ ริวอะพูดสมบูรณ์ขึ้น
แล้วมันเลยทำให้เกิดงานวิจัยนี้ที่ว่าเราศึกษาเราใช้ระบบเรดาร์นะครับ หรือว่ายังไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวค่อยอันนี้คืออาจารย์ว่ามันจริงจริงแล้ว
อ่า
background ของเรามันคืออันนี้แหละอาจารย์คิดว่านะ
ครับ
การที่เราใช้ฟิวส์ไฟฟ้าเพราะว่าเราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้แล้วว่า Impact Fuse มันใช้ไม่ได้ก็ใช้เป็น Electric Fuse แทน
คือมันเหมือนเป็นการยกตัวอย่างปัญหาและเรา เอางานวิจัยเนี้ยมาแก้ปัญหาอะไร
ใช่แล้วลูกก็ค่อยไปออกแบบการว่า Electric Fuse ของคุณเนี่ย
อืม
คุณออกแบบไว้ระบบอะไรบ้างเนี้ยค่ะก็ค่อยไปพูดถึงตรงนี้เอาตอนนี้ยังไม่ต้องไปพูดถึง ของคุณเอาแค่ภาพรวมก่อนริวก็พูดแค่ภาพรวมให้เหมือนแบบเห็นว่างานวิจัยเราสำคัญนะก่อน
อ๋อ เหมือนการเกริ่นก่อนที่จะเข้าระบบว่าเราทำระบบอะไรไว้บ้างใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อก็คือแสดง
ริวจะต้องเป็นไฮไลท์ของงานนี้ต้อง พูดถึงไฮไลท์ว่าเนี่ยทำไมถึงทำงานนี้
ทำไมต้องทำ
อืม
ต้องให้พูดให้เขาแบบสนใจอะว่าเออมันโอเคนะว่าแก้ปัญหาได้อะไรเงี้ย
ได้ไหม
ครับแล้วก็
ได้นะ
แสดงว่าถ้าพูดถึงนี้แล้วคือเราก็ต้องเกริ่นว่าเราตอนแรกเราทำอะไรบ้าง
ดิวไปลอง
ต้องใส่เข้าไปที่อาจารย์
ไม่
ไม่เราเกริ่นก่อนว่า
อาจารย์
ในทั่วไปเนี่ยตอนเนี้ยกองทัพไทยเราอ่ะยังใช้เป็นเหมือนหัวกระทบแตกแล้วปัญหา
ไอ้ เฉลี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวกูช่วยพูดของต้นๆด้วยบ้างก็ได้เพราะของกูมันไม่ได้เยอะไง
เฉลี่ย
ใช่ดิวอาจจะเยอะ
แต่ถ้าแบบมึงเอาคนเดียวมันจะหนักไป
เฉลี่ย
อ่า
แบ่งแบ่งมาได้
เพราะมัน
ก็เหมือนพูดปัญหาที่เกิดขึ้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราโดนดักด้วยตะข่าย
จริงๆ โดนพูดตอนแรกก็โอเคแล้วแหละว่ามันมีการใช้โดรนในกามิกาเซ่เป็นแบบว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
drop แต่ว่าเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือชนวนที่เราใช้อยู่เนี่ยปัจจุบันเป็นแบบ
เสริมเข้าไปครับ
Impact
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีข้อด้อยอย่างที่อาจารย์ว่านั่นแหละ
ใช่
ซึ่งก็บอกว่าซึ่งข้อด้อยของแผน
อืม
หรือเปล่า
เออก็เลยอยากพัฒนาเป็นระบบ
ไม่สามารถที่จะบรรยาย
electrical
ได้ไหม
เหตุผลที่เราทำวิจัยนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราเจอปัญหาตะข่ายดัก ลูกระเบิดที่เป็น Impact
เออ
เราก็เลย
อัน
ประมาณนั้น
หน้านี้อ่ะน่าจะใช้คลิป
เรา
ของทบไทย
เออแต่จริงๆใช้คลิปมันก็ดี
ก็จะ
ของทบไทยดีกว่าไหมมันจะได้ดูแบบ
เอาออกครับ
เอออาจารย์อันนี้มันของรัสเซียใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออเอาคลิปของทบไทยดีกว่าลูกจะได้โยงเข้าง่ายๆ
อืม
แล้วก็เอาภาพของโดรนอ่ะใส่เข้าไปภาพ
เออ
ตั้งค่าแบบกด
ของ
เปิดแล้วก็กดเปิดแล้วฉีกได้เลย
เออ
ได้
หรือว่าจะให้อาจารย์ไปดึงคลิปให้ก็ได้นะไปดึงจากดึงได้ไหมทำเป็นไหม มันต้องใช้คลิป VID อ่ะคลิป
คลิปไลน์ครับ
ไม่มันจะเป็นเว็บอะค่ะคลิป VID โหลดจาก
เวลาโหลดเหรอ
อ๋อ
เนี่ยมันจะใช้คำว่า Keep VID เวลาโหลดจาก
เออ
YouTube อะค่ะ เนี่ย
อืม
เออ
เออไม่น่าใช่
ตาดูนะ ไม่ใช่
งั้นผม
โอ้ย
กดหยุดวิดีโอเลยนะครับ
ไม่ใช่
อาจารย์ครับ
เอาสาระออนไลน์ครับ
Keep with
ใช้
VID VID
อัดหน้าจอก็ได้ครับอาจารย์
อาจารย์ครับผมกดหยุดวิดีโอเลยนะครับ
เออน่ะ Keep with นี่แหละ